อย่าใช้เยอะนะ
เอามาเพิ่มอีก ลองดูเหยียบแป้งเลยดีไหมนี่
何？お前はもう死んでいる。
ร้อยไหม อ๋อเหยียบหาง อุ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วครับน้องๆไม่รู้แม่งใส่เลยเฮีย
ไม่ได้ตัว
ฮะ
ไม่ได้ตัว
คืออะไรฮะ
ต่อ
อ๋อ
น้ำแรงมากนะมารอบนี้ แรงอะแรงเลยแหละแต่ว่าเราก็ชิวๆอยู่แล้ว กลับกูกลับยังไง นะฮะน้ำมันขึ้น Help me Help me help me
เฮียเฮียเฮีย
เอาถ่ายอะไรเนี่ย
ครับไปอ่างทองไงเฮีย
อ๋อเออเฮ้ยแป๊บนึงไล่ก่อนใครมานอนหน้าบ้านเฮ้ยน้องมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้โหหลับสนิทเลย มานอนอะไรหน้าบ้าน ฮะไปเดี๋ยวไปอ่างทองไปวันนี้ไปกันหลายคนนะครับมีพี่ทันด้วย
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็มีพี่เฟิร์สอีกคนนึง
ครับตากล้องครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีตาไอ้ดอมอีก เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวเขาโฆษณาก่อนนะ ขายขนมครกก่อนครับ นี่ ของผมเองแต่เมียทำนะ ของผมแต่เมียทำ ร้านเฮียสูตรเจ๊ ไป เดินทางดีกว่า ขอตั้งหน่อย
อย่าใช้เยอะนะ
เอามาเพิ่มอีก ไม่ขอบคุณนะ
Nope.
เฮีย
เออ
วันนี้เฮียว่าจะไปตกปลาอะไรนะ
สวายไง ไม่รู้อ่ะ สวายอยากได้กุ้งว่ะ
อยากได้กุ้ง
เออเดี๋ยวต้องหาซื้อเหยื่อไออะไรนะเขาเรียกว่าตับไก่เหรอ
หัวใจไก่
เออหัวใจไก่หัวใจไก่ ก็เอากุ้งด้วยอยากได้กุ้งอ่ะ
เอาทั้งกุ้ง
เพราะคราวที่แล้วได้ตัวโคตรใหญ่เลย นะ เดี๋ยวให้พี่เฟิร์สลองดูเหยียบแป้งเลยดีไหมนี่
何お前はもう死んでいる。
เรียบร้อยไหม อ๋อเหยียบหาง
เหยียบหาง นั่นไง
เบรกไม่ทัน
เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้กูจับพวงมาลัยแน่นแล้วบอกเลย รู้สึกไหมกึ๊บหนึ่ง
รู้
รู้สึกไหมรู้สึกเยอะ
รู้สึกเลยแหละ
กึ๊บหนึ่งน่าจะหาง โทษทีนะเพื่อนมึงชะลอทำฟากเลยละ เออไอ้เหี้ยวิ่งข้ามถนนก็วิ่งข้ามไปเลยมึงจะชะลอทำไมวะ
พักเหนื่อยป่ะ
เออพักเหนื่อยมาพักถ้าแบบโอ้โหจะกลางล้อกูมาดีแล้ว ทราบถึงแล้ว นะครับพี่แดงสวัสดีครับ นี่น้องดอมกับพี่แดง นะครับวันนี้ให้พี่ดอมแบกครับ พี่ดอมต้องแบกหน้าดินกู
ได้
ให้แบกทุกงาน
หลังหักแล้วมั้งเนี่ยงานเนี้ย
นี่บ้านหลังนี้หลังนี้เลย หลังใหญ่นี่ ตอนแรกก็งงว่าใครสำรวจแพหน่อยดีกว่า ไหนดูดิสินะฮะนี่ตัวละครเพิ่มตัวละครเพิ่ม พี่ต้องครับพี่ต้องสุดหล่อครับวันนี้ ต้องสุดหล่อนะฮะวันนี้รอบนี้เขาบอกเขาฉายเดี่ยวอันนี้เขาตกเก่งอยู่แล้วด้วย เดี๋ยวต้องถ่ายเยอะๆนะคนนี้ <laughs> โอ้แพ้รอบนี้ใหญ่แบบใหญ่แบบใหญ่เลยเว้ยมีต่อข้าง โอ้นั่นไงเรียบร้อยแล้ว งานมาเลยครับฟู่เลย นี่เซียนครับแก้ก่อนเลย <laughs> เซียนแก้ปัญหาก่อน <laughs> พี่ต้องรอฟู่ไปแล้วครับนะฮะอุ้ยทีเดียวมีชั้นบนด้วยว่ะ โอ้ยชิวจิก อุ้ยขึ้นไม่ได้ดิร้อนดิแค่นี้ก็ร้อนแล้วเนี่ย
รองเท้าอ่ะ
นี่มีห้องด้วย อันนี้ห้องที่หนึ่งนะครับ นี่ห้องที่หนึ่ง ห้องรับแขกเขาเรียกห้องรับแขกก็มีห้องที่สองครับ ห้องที่สองห้องนี้ครับ ไปสลัวสลัวนะครับ โอเคโย นี่ครับ ไคโด ก็ไคโดนะครับตัวนี้เป็น SW เบอร์ 5,000 นะใช้ 5,000 หมดเลย ใช่วะ 5,000 หมดเลยปะ
ใช่ครับ
แล้วก็คันเป็นคันที่ผมใช้หมดเลย Forester หมดเลยนะครับเป็น Forester ก็เอา9ฟุตคันหนึ่ง10ฟุต2คัน10ฟุตนี่เอาไปอัดปลาบึกมาแล้วนะ
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
บ่อฝรั่งว่ะจำบ่อไม่ได้แต่รุ่นพี่เอาไปให้รุ่นพี่เอาไปเขาเอาไปอัดให้ โห200กว่าโลครับ ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อครับ
200 กิโลนี่อะไรระยะทาง
ปาสิโต คุณจะไประยะทางอะไรระยะทางนั้นพันกว่า นี่ขิงด้วย ไปประกอบก่อน มา ไม้แรกครับไม้แรกครับเฮ้ยทำไมมีสีเขียวด้วยวะ สีเขียวมาจากไหนวะเนี่ย ดูเหยื่อเทปด้วยคิดมัดเหยื่อคิดมัด นี่ลูกแรกก็โดนแล้ว เหยื่อคิดมัดด้วย นี่เวลาวาง ให้ไกด์แม่งขัดไว้ จะได้ไม่ตก นะครับแต่ถ้าวางโล่งๆอย่างเงี้ย บอกเลยบินแน่นอน บินแน่นอนเตรียมซื้อชุดใหม่ได้เลยเอ้ยแต่วางเยอะๆก็ดีนะจะได้มาดูของที่ร้าน <laughs> โคตรเหี้ยเลยนี่ขัดไว้อย่างงี้นะอย่าลืม
อุ้ยได้แล้ว
นี่ครับตะโกกตัวแรกครับ ของวันนี้ ใส่ดีๆ นิ่มๆ
ไม่นับไม่นับไม่นับแม่งมั่ว แม่งมั่วมองไม่เห็นไม่มีคลิปอ่ะไม่เกี่ยว ต้องมีคลิปด้วย อุ้ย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 ไอ้พัด อุ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วครับน้องๆไม่รู้แม่งใส่เลยเฮีย นี่ไงปลาเข็มไง นี่ไง โหด
No, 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 no.
แม่งลงไปใส่กูเฉยเลย
อะไรเนี่ยผมตีตั้งนานไม่โดน
ธรรมดาที่ไหนอะ
ดูดิเนี่ย
ไปฟุกซะแล้วกู <laughs> โอ้เมื่อกี้แม่งใส่น้ำเดือดเลยนะพี่ โดนเฉย ปลาเข็ม มันใส่เลยพี่มันลงไปแม่งซัดเลย ได้เฉย อุ้ยแม่งกัดไว้ฮะ แม่งลงไปใส่เลยพี่เอ้ยมึงเอาไอ้นี่ดิ เฮ้ยมึงเอาไอ้คีมดิ
ไว้ทำเหยื่อตกกุ้ง
จะได้
ไม่ได้ตัว
ฮะ
ไม่ได้ตัว
คืออะไรฮะ
ต่อ
อ๋อ คิดว่าโหตัวใหญ่ไว้เบ็ดงอ
กลางคืนแล้วนะครับก็ ยังเงียบอยู่ ยังกิ๊บอยู่แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรคืนนี้เราไม่นอน คืนนี้เราไม่นอน นะฮะเดี๋ยวเราออกเลยนี่ ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อย
ตีไปสิเอา
โอเค
อย่าล้ำ
น้ำมันแรง น้ำแรงมากนะมารอบนี้ แรงอะแรงเลยแหละแต่ว่าเราก็ชิวๆอยู่แล้ว
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวตกกุ้งด้วยนี่ เดี๋ยวตกกุ้งด้วย เดี๋ยวหัวใจไก่ตก เดี๋ยวมีตกกุ้งตอนคืนอีกแพฝั่งนู้นเขาได้กันเยอะเลย ได้กุ้งหลายตัวแต่เขาเข้าไปแล้ว ดูเหมือนเขาจะเงียบแล้ว
แม่นี่มาจากขวาด งงๆเก็บเหยื่อมาอะไรมันหนักๆวะ
พี่ทำอะไรกินนะครับ
เฮ้ย
เอาไม่ใช่อันนี้นี่ไม่ใช่ พี่ทำอะไรกินครับ
ต้มยำน่องไก่
พ่อครัวหัวปากไก่
ครับ
ปลาไม่ซ้อน
ปลาไม่ได้กินไก่ครับ
ปลาไม่ได้ ไก่ดีครับนี่มาเป็น น่องบน ถึงไหนแล้วพี่
น่องไก่กับกุ้งด้วย
มีกุ้งด้วย ใช้คนทำกับข้าวไม่เป็นไปซื้อของ มั่วมาเลย เดี๋ยววันนี้ฝากพี่ต้องครับพี่ต้องทำกับข้าวให้กิน นะครับ เออ ตอนนี้ได้2ตัวเองเหรอ ได้2ตัวได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เอ้ยได้3แล้วดิโหกูได้เหยื่อปลอมแล้วด้วยตัวหนึ่งกูนับแต้มแล้วกูได้1 แล้ว
อ๋อปลาเข็มปลาเข็ม
มาเข็มก็นับหมดนะ ลงตีเหยื่อปลอมลงไปป๊อปแป๊บเดียวแม่งซัดเลย เอ้ยตอนนั้นถ่ายเห็นใช่ไหม
เห็นครับ
อ๋อเฟี้ยวเฟี้ยวนั่นแหละเป็นช็อตสำคัญ
โอเค
นะฮะอันนี้ก็ตีไส้เดือนไปแต่ก็ตีขนมปังอยู่แต่น้ำมันไหลแรงมาก ตอนนี้เอาตรงๆเลยน้ำแม่งโคตรแรง นะครับมันเลย อะไรมันเลยเป็นอย่างนี้
นี่ไงปลาเข็ม
นี่ครับ
นี่
นี่ครับตัวที่เฮียได้นะครับ
จะไปทำอะไร
เอาไว้ทำเหยื่อกุ้ง
อ๋อเหยื่อตกกุ้ง
เอา
Okay.
แต่แม่งข่าวปลานี่แม่งข่าวจัดเลย
อุ้ยมีไซส์ด้วย แต่ว่า
มาแล้วเนี่ย สวย กำขนมปังนิดเดียวฮะ
เนี่ย
เฮ้ยโอ้โหล่วงพอดีเลย
ระวังตีนระวังตีน
ระวังเงี้ย
เนี่ยเดี๋ยวปังที่มือเฮีย
ระวังเงี้ยเฮ้ย หลบก่อนนู้นละ
หาถุงใส่
ไอ้คิม นี่สังวาส
หาคอนเทนต์ให้ได้ตลอดอะผมอะ
เออเอาอันเนี้ย
เดี๋ยว ข้างในตรงนั้นเลย
นี่มาเป็นพิพิธภัณฑ์ครับ แล้วมันมีเศษอะไรด้วยนะ ไอตัวนี้อะไรนะสังกวาดจิ๋ว เอ้ยไม่จิ๋วอ่ะใหญ่เนี่ยใหญ่แก้วนี่แก้ว10 ลิตรนะ แก้ว10 ลิตรยังจะแถไปอีก มา ดูไปดูมันตกดิมันตกไง มันอยู่ข้างล่างนี้นิดเดียวเอง นี่ไง เย่นะ
ไมโคร
เหมือนนั่งตกปลาสร้อย เหมือนนั่งตกปลาสร้อย
ไปลงรูไปหนู โอ้ยเจ็บ เนี่ย set up เนี่ยทุนเนี่ยไม่ต้องอะไรมากเลยเนี่ย
Okay.
เนี่ยโฟมเนี่ยเอาไว้เกี่ยวตรงหน้าดินนี่แหละ ก็เบ็ดไหนวะเบ็ด นี่ก็เบ็ด ซูโม่ 0.5 เนี่ยผูกตรงเลย ง่ายๆ ตกปลาได้เป็นร้อย
เดี๋ยวตีใหม่ตีใหม่แต่กลัวลูกเดียวไม่อยู่ แม่งไป ไกลเลย มันปิวไง ปิวไปเยอะเลยเดี๋ยวจะใส่อีก2ลูก
แรงน้ำไม่เคยปราณีใครเขาว่างั้น
น้ำแรงจัด เอาใหม่เอาใหม่ตะกั่ว3ลูก
เฮ้ย ไอตัวนู้นดีว่ะ
ต้องใช้3ลูก ไม่งั้นไม่ไหว อยู่ปะ ลองดูลองดูมันจะได้ไม่ร่วงเอ้ยไม่ได้ลองดูแบบอะไรหน้าแพ เผื่อปลามันอยู่หน้าแพเพราะตอนนี้แม่งซัด เขาเรียกซัดเหยื่อไปริมฝั่งหมดเลย เหยื่อกระโจนลงไปเลย เฮ้ยอยู่อะ
อะไรอยู่ครับ
ตะกัวตะกัว3 เม็ด3 เม็ดได้ผล
เล่นได้แบบ
เฮ้ยแต่ก็ยังอยู่อะ แม่ง กูหลับไปแล้วเนี่ย เนาะได้ปลาเฉย อะไรวะนะสายยู
แต่อยู่ รอตั้งแต่3 ทุ่มนี้กี่โมง
แม่ง 1:30
ตี 1:30เย็ดเฮ้
ตี 1:30โอ้โหเติบ
ตึบ
โอ้พี่ทัน
ครับ
เฮียตะกัวหนักกว่าปลาอีกไอ้สัตว์
ตัดตัวหนักกว่าผมยังว่าจะเอาคนมา จะฆ่าโยนลงน้ำ
ดูปาก อีกนิดนึงปากกูเปื่อยแล้วนะไอ้สัตว์ เนี่ยครับวันนี้ เรามาสู่ภารกิจอะไรรู้ไหมเอ่ย กลับกูกลับยังไง นะฮะน้ำมันขึ้น Help me Help me help me ครั้งแรกพวกผมเนี่ยเป็นลูกค้าแบบไม่เหมือนใคร มีแต่คนบอกเอ้ยไปไหนไม่อยากกลับไม่อยากกลับนี่อยากกลับ <laughs> นี่อยากกลับกันหมด <laughs> หาวิธีกลับบ้าน
โอ้ยอย่าตายเลยแต่เดี๋ยวกูตก
ลูกพี่ก็เล่นกายกรรมแล้ว ฮะมารอบนี้เราก็ผลงานของเรา เฮ้ย กระชังแตกใช่
กระชังแตกกระชังแตก
กระชังแตกไปแล้วอันหนึ่ง แต่นี่เราจะปล่อยแล้ว
เนี่ยตะโข
ไม่ใช่ว่าได้เยอะนะ บอกก่อนไม่ใช่ว่าได้เยอะ แต่ไม่พอกิน อายุ
แต่อยู่
โชคดีเพื่อน
ไป
ไปแล้วไปแล้วค่อยๆไป ก็รอบนี้เรามาพักผ่อนนะครับเราก็อย่าไปคิดอะไรเยอะตกปลาเราไม่ต้องมาโอ้โหต้องได้ไปเยอะๆนะ ถ้าหวังว่าได้ไปเยอะๆนี้
ตลาดนะครับ
ตลาดเถอะหรือไม่ก็ลงข่ายเอา ตอนนี้เราตกปลานะครับตกปลามันก็เป็นศิลปะหรือเป็นกีฬาอย่างหนึ่งนะครับ แค่นั้นแหละ ดูเท่ซะด้วยเสื้อก็ไม่ใส่เป็นหัวหน้าเผ่าเลยตอนนี้เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน เดี๋ยวพาถ่ายดูอะไรกินอ่ะ หาของกินแทน มาเราก็ไปกินข้าวร้านอะไรนะ
ครัวสังกะสีครับผมอ๋อแพสังกะสี
สังกะสี ไหนสังกะสี
ครับผม
ใครเอ้ยที่ไหนครัว ไม่คนละที่อะ
ครับ ใช่คนละที่
<laughs> ไปลองกินกัน
โทษนะครับ
ก็สรุปท้ายคลิป เขาเรียกอะไรวะน้ำแม่งแรง น้ำแม่งแรงแบบ โคตรแรง แรงแบบตะกั่วไม่อยู่สักอันใส่ตะกั่ว3 เม็ดแล้วนะ น่าจะประมาณ120 150ได้มั้ง
160ครับ ใช่
160 กรัม ก็ยังไม่อยู่ ก็แต่ก่อนหน้านี้เราก็มีพายกระซิบมาแล้วแหละว่าน้ำมันจะแรง แต่ก็
Okay.
เราก็อะไรสายดื้อไงสายดื้อเราก็ไปดิครับรออะไรอ่ะ เรียบร้อยแต่ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปก็ถือว่า ได้ดูบรรยากาศได้มีบรรยากาศถ่ายอยู่ใช่ไหมแล้วมีปลาเล็กๆกินข้าวนะฮะเน้นกินข้าวแล้วก็เน้นแดกก็ง่ายๆเลยแล้วก็เน้นนอน <laughs> แดกกันนอนแล้วก็ตกปลานิดหน่อยนะฮะเป็นกิบๆไว้ก่อน แต่ก็เหนื่อยนิดนึง
เหนื่อยครับ
นอนนะมึงได้นอนนะ
ยังไม่ได้นอนเลยครับนั่งเฝ้าเบ็ดทั้งคืนเลยครับ
เอ้าโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดซับนะครับอย่าลืมนะกดด้วยนะ ได้เป็นกำลังใจนะฮะ
ฝากไปด้วยนะ
ถ้ารอบหน้ากดเยอะๆเดี๋ยวกระทืบแม่งให้ดู <laughs> ได้ไหม
ไว้ผมด้วยเด้อ ไว้ผมด้วย ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ฝากไว้ด้วยครับผม
ฝากใครใครชื่อไปด้วย
ช่อง
มึงจะฝากใครไปด้วยอ่ะ
มาฝากผมก็ได้เอาผมก็ได้คนหนึ่ง
ช่องอะไรช่องอะไร
เฮียเฮียเฮีย
เฮียเฮียเฮีย FGS นะครับ ก็ลอง search ดูแล้วกัน มึงไม่ต้อง search หรอกมึงเจอคลิปนี้มึงก็เจอของกูแล้วแหละ นะ
ครับ
ฝากกด sub ด้วย
ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปเจอกันครับ